แหวนทองแท้แต่ร้านเขาบอกให้โยนทิ้ง พี่เขาต้องการขายแหวนเอาไปเช็คที่ร้านแห่งหนึ่ง
ได้
เขาลองเผาดูเขาบอกว่ามันดำ
มันขึ้นสีดำแค่ไหนคะ ขึ้นแค่นี้
ใช่มีแค่นี้แหละ
ก็ขึ้นแค่นี้แหละ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นของปลอมเหรอคะ
ใช่
แล้วเขาบอกว่าให้โยนทิ้งไปเลย
ใช่
ดำแค่นี้ มันก็ไม่น่าจะสรุปว่าเป็นของปลอมอะค่ะ
ครับ
AU91 ก็คือทองค่ะ ขายได้ แล้วเขาก็บอกให้เราโยนทิ้งไปเลย เพราะว่ามันเป็นของปลอม <laughs> เกือบไปแล้ว
ดีนะได้ดูคลิป
ใช่ ดีนะคะ ที่ไม่ทิ้งแล้วก็ถ้าเวลานั้นเราไปเช็คอะไรที่ไหนอะถ้าไม่ได้เจอหลอมนะคะ
ใช่
เช็คเป็นชิ้นงานเป็นวงไปหลาย ๆ ที่อย่าเพิ่งเชื่อหนึ่งที่
อืม
เพราะว่าความชำนาญประสบการณ์ของแต่ละคนแตกต่างกัน
ถูก ถูกถูก
ค่ะ นโยบายของเจ้าของร้านแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าสุดท้ายจริง ๆ ไปหลายที่แล้วไม่มีใครรับซื้อมาร้านหลอมค่ะ มีเครื่องวัดมันจบทุกอย่าง ขายได้ เท่านี้ค่ะ
โหได้เยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ เกือบทิ้งแล้ว